ปาดกุ้งกุ้งกุ้ง โอ้พี่น้อง
ลึกบาทนี้ก็ได้
บาทแรกก็ได้หลายด้วยอ้างพี่น้องก่อน
นี่บาทแรกพี่น้องพากันเลือก
นี่ดิ กุ้ง
ช่วยกัน
เราจะเก็บผักบุ้งนะ
คุ้มเลย สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามแลงครับพี่น้อง
น้องอันดาอยู่กับเอื้อยสาวติ๊กเด้อจ้าเอื้อยสาวติ๊กมาหามื้อในเรื่องวันเสาร์
ครับผม ครับ
ส่วนกลางวันน้องอันดามีเรียน
ไปโรงเรียนวันเสาร์
เรียนทุกจันทร์ถึงเสาร์เลย
น้ำแห้งขนาดแล้วพี่น้องสิพากันมาลากกุ้งหรือว่าลากลูกปลาครับ จะเขาสิได้อย่างแต่ลงมาลากเบิ้ง
ไม่อย่างเข้าไปในแย่งในดางเขาเอาเบิดแหละ <laughs> นี่ เตรียมดางมา
อุปกรณ์ของเราก็เตรียมดามเตรียมถังมา
ดางนี่กับ พี่น้อง FC เนาะ
น้ำถัง
ฝากมาให้พวกพี่น้อง มันบอนอยู่พวก ปลากีเดิดบ่ปลาซิว ปลาอย่างบ่เคน
สารพัดปลาจากปลาอย่าง
เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าเราจะได้ปลาอะไรหรือได้กุ้งหน่อยสำใดเนาะบ่เคนเนาะหน่อยหลายสำใด
แม่นครับ
ไปพี่น้องหาแนวกินแรงจ้า
ลุยกันเลยพี่น้อง พี่น้องเราจะเริ่มลากแต่มุมเนี่ยครับ ลากแล้วก็วนกลับมาตรงนี้ เดี๋ยวเคที่ตั้งกล้องไว้นี่ไปครับมาลุ้นกัน
ลงลึกนึงโอ้ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ไล่มา โอ้ หอยจูบจริงแน่ๆ ไป เป็นเหมือนกันข้างบนจ้า
ลุ้นกันบาทแรกพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นกัน บาทแรกของเรา
ปอ
กุ้งก็มีหอย มาครบเบิด
จะกุ้งจักปลาจักหอยกุ้งหลายหลายคนดิ
กุ้งตัวงามอยู่เด้
ดิ
ตัวขาวจั่วเลยพี่น้อง หอยก็หลายหลาย
นะโอ
โอ้ยปลาขี้เดือดก็ได้
้ กุ้งกุ้งนะ
เลือกกุ้งก่อน พี่น้องหอยจูบก็ท้องงามงาม
เอาหอยจูบสติ๊กสิเลือกเอาอยู่นี่อ้วนขนาดบ่าวเคนพุ่นนะ
โอ้ย พี่น้องกุ้ง
ป๊อดเบิ่งกุ้งนี่พี่น้อง เลือกเอากุ้งก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอากุ้งก่อนจ้าเดี๋ยวหอยเขาก็เก็บใส่ถุงเนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง ปลากระเดิดก็มา
<laughs> กุ้งหลายอีหลี นะ
ทุ่งงามพร้อมกุ้ง
มันนะ
นะ
เก็บใส่ กำมือเผื่อฮอดกล้องแล้วโดดหนีเบิด ก้อยใส่บกโกก
ปลาจีเดิดนี่ดิ
ปลากระเดิดก็เอาเดี๋ยวค่อยแยกอีก เดี๋ยวหาถุงมาแยกปลากระเดิดก็
พี่น้อง หอยจูบลึกเนาะ
โอ้ยปลากระเดิดสติ๊ก ว่าเสียเอาปนนี่เลยแหละ
เนาะ
แต่ค่อยแยกตัวหอยเนาะ
เพราะเพิ่นตัวใหญ่อยู่
แม่นเพื่อจะโดดออก
อ๋อกุ้งเต็มเลยมุมนี่
เก็บเลยเก็บเลย
ช่วยกันเก็บก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวมาเบิ่งบาทต่อไปเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเก็บเลี้ยวสิได้หน่อยได้หลายสำใดน้ำจ้ะ นะนะอุ้ย หลายอีหลี
ต้องเต้งต้องเต้งเลยกุ้งโดด
<laughs> เก็บเก็บเก็บ ฮึบฮึบ ลากยาวขนาดรอบนี้พี่น้อง
ขึ้นเลยแบบ
ขึ้นเลย มา
มาลุ้นกันพี่น้อง
อู้ปลาอย่างเถอะ
มาลุ้นกัน มีอย่างมั่งในเงี้ย เดี๋ยวเอามันออกจากถุงกันเด้อ เพื่อมีอย่าง ปลาขาว สั่นไปก่อนสติ๊กกุ้ง
มามา อู้กุ้ง
ลุ้นบาทที่สองกันพี่น้อง ชุบ
มาเบิ่งกัน
ที่สอง อ๋อปลาขาวก็ได้
ว้า
อุ้ยหอยตัวงามกว่าน้ำลึก
เนาะว้ากุ้ง จนขาวคุณน่ะ
แต่ยัง ไม่ทันเลือก
หอยฮะเนาะ
หอยปันใด
เอากองไว้ก่อนเดี๋ยวเลือกแล้วค่อยเอาลงป้าดกุ้งกุ้งกุ้ง
ครับผม
พี่น้อง
ลึกบาทนี้ก็ได้
บาทแรกก็ได้หลายด้วยอ้างพี่น้องก่อน
นี่บาทแรกพี่น้องพากันเลือก
นี่ดิ กุ้ง
ช่วยกัน
เราจะเก็บผักบุ้งน้ำ
คุ้มเลยบาทแรกก็ได้
บาทแรกนี่ก็ได้
บาทแรกได้เจียวบาทที่สองได้ก้อยพี่น้อง
<laughs>
รวมกันแล้วได้ก้อยมาช่วยกันเลือกก่อนครับ คงหลายหลาย ปลาขาวจะต้องมา
ปลากับกุ้งลงไปนี่เลย
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเพราะปลาตัวใหญ่เนาะ
จ้า น้อยแหงก็บ่เอา
เดี๋ยวน้อยแหงบ่เอาปล่อย กุ้งงามอีดีจ้ะวะ
ไปสุด
กุ้งงามยอมรับเลยพี่น้องโอ้ยให้เราไป
โอ้ยโดด ยกไว้ยกไว้
ไปก่อน
เพราะว่านี่ก็คือน้ำแล้ว โอ้หอยน้ำลึก ตัวใหญ่อ้วนขนาดเลยโป้
นี่
กดกระโบลงพี่น้อง
อ้วน
นี่ดิ
อ้วนดี
เลือกสติ๊กเอากองแม่งขาดแล้วค่อยเลือกเอาไส้ใหญ่ กุ้งมันยังอยู่ข้างบนอยู่จ้ะ
จะแยกไว้อีกหอยเอาไว้คั่วได้หลายคั่วได้หน่อยเก้ง
โอ้รุ่นนี้ยัง ได้คั่ว
คั่วเนาะ หลาย
ผัดกะเพรากะแซ่บแกงกะทิกะแซ่บแกงอ่อมแบบอีสานเฮาใส่ผักอีเลิศกะแซ่บ
เนาะ ว่าเลย เรากินแกงปันกินบะ แกงแบบภาคกลาง
แกงไง
แกงกะทินี่แหละ
อ๋อหอยนี่วะ แกงบะ
แกงใส่ใบชะพู
แต่เมนูเย็นนี้ของเรา
ได้กุ้งแล้ว
ได้กุ้งแล้วสิเอาไปตำใส่บะกอก แล้วก็ไปทอดมันเนาะ
ได้หลายๆเนาะทำปลาเฮ็ด ทอดเป็นแผ่นๆนะพี่น้อง เขาเอ็นอย่างฮะกุ้งแผ่นทำปะ
ทอด ทำกุ้งทอดฮะแหละ
กุ้งทอดนะเนาะ
ใส่แป้ง ใส่เครื่องแกงใส่ใบเล็บคุด ใส่กุ้ง ทอดแบบนี้เอ้ย
โอ้แซ่บจาก
น้ำจิ้มไก่ รสเด็ด
ธรรมชาติทั้งนั้นเลย
เช้านี้เขาก็ได้ปลาแกงส้ม ยำเลงโอ้ยอยากกินอย่างก็มาหาเอาพี่น้อง ว่าแต่ว่า คืออยากเนาะ
จ้า
เพราะมื้อนี้เขาก็หมุนเวียนไป ตามเมนูที่เราอยากกินนะจ๊ะเมื่อวานกินแกงหน่อไม้มื้อนี้อยากกินปลามื้ออื่นอยากกินหอยมื้อใหม่อยากกินของทะเล ก็ว่าไป แต่ว่าเฮ็ดช่วงนี้มันแล้ง
มันแรงดีเนาะฝนบ่ตกเลยจ้า
ถ้าฝนตกนี่ได้เก็บเห็ดละโงกแน่นอน พอปีที่แล้วเราได้มีได้คลิปเก็บละห้องเห็ดละโงกเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> จ้าถ้าฝนตกได้เก็บแน่นอน
แล้งทั่วประเทศเลยตอนนี้โอ้บ่แม่นอีสานฝนตกเนาะ
อีสานฝนตก <laughs> อีสานฝนตกภาคใต้ยังบ่ตกอยู่ทำท่าทำท่าทำทางอยู่แต่บ่ตก
ทำท่าคือแบบ
ครึมๆมาแบบนี้อากาศเหมือนจะตก ตัวน้อยปล่อย อ๋อเลือกกุ้งใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ เต็มเลยยิ่งเขี่ยขึ้นมาจากหอยนี่ทั้งหลาย
ได้ปลาได้หอยได้กุ้งแบบนี้
กุ้งตัวงามๆ
คุ้มมากเลย หอยนี่แหละโพดโพ มาไหมพี่น้อง
มา
มาเอาหอยไปแกงไหมพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อยากมาหาเบาเคนเลยเด้อเดี๋ยวเบาเคนพามาหาอยู่หากิน
หอยเนี่ยถ้าส่งพี่น้องได้นี่สาวติ๊กส่งได้นี่
มาส่งบ่ได้หอยอันนี้พี่น้อง
ย่ามันตายเนาะ
จ้ะ
ขนาดหอยของไงพี่น้อง ที่ติ๊กนี่สาวติ๊กไปหาค่ะตอนไปหาค่ะมันแห้งเนาะบอกเคนเนาะ
มันแห้ง
แต่พอสาวติ๊ก
ส่ง
ส่งมันเปียกถ้าบ่ซ่อนถุงนี่ลังเละเลย
มันอยู่ไปในรังแล้วมันอบบ่เลยจังใดบ่รู้เลยพี่น้องสงสัยมันอบ
คายน้ำ
มันร้อนแบบนี้ หรือจังใดมันเปียกมันคายน้ำลายออกมา
เปียก
ทำให้กล่องเปียก
ใส่ถุงไปกับพยันมันเน่าแบบนี้เนาะ
แต่พี่น้องก็ว่า
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาหยังหอยยังเหมือนเดิม บ่ตายบ่หยัง
แต่ตอนนี้ค่ะเบิดแล้วจ้ะหอยของไงค่ะ
หาน้ำบ่ทันดีๆพี่น้องเดี๋ยวต้องรอ
บ่มีเลย
สระอื่นสระใหม่ที่น้ำเพิ่นแห้งเนาะ แต่ตอนนี้หั่น
หนองใหม่เนาะให้น้ำแห้ง
หนองใหม่ต้องหาหนองใหม่เพราะว่าตอนนี้ ยังมีน้ำอยู่จะลอกจะเล็กเนาะยังบ่
ยังบ่เข้าไง
เข้าไง
แต่หอยเนี่ยค่ะผู้หลายอีหลีหอยจูบนะ
โอ้ย ถ้าเพิ่นเข้าไงเนาะคือสิมัน คือสิควัดกันมัน
หอยนี่เพิ่นก็บ่คายน้ำคือหอยเชอรี่อีก แห้งก็แห้งอยู่หั่น
แห้งก็แห้งไปเลยเนาะ หอยเชอรี่บ่เขียนว่าเพิ่นอมน้ำไว้หลาย ในตัวเพิ่น
คือสมาเพิ่นก็คายเลยเนาะ ขนาดแห้งๆเอาซ่อนๆกันไว้ยังเปียก
น้ำลาย หอยบ่เห็นนะ เดี๋ยวมาลุ้นบาทต่อไปกันครับ
เข้าแล้วบ่
เดี๋ยว
<laughs> อุ้ยโดดต่อหน้าต่อตา มัดขึ้น
ขึ้นเลย1 2 3บาทที่3
พอบาดนี้
มา
ไป มาเบิ่งกันมาเลือกกันพี่น้อง
เริ่มกันเลย
ได้กำลังขาขนาด
มา ลุ้นมาลุ้น ด่านสุดท้าย อ๋อ
โอ้
อยู่ในใบไผ่ เต็มเลย
เมื่อกี้นะเราเลาะทาง ชุมไผ่เนาะ
จ้า
ป้า ฮึบ เนี่ยพี่น้องเห็นคักๆพี่น้อง นี่แต่กุ้งหอยนะบ่ต้องเว่าถึงละ <laughs> เป็นตันหุ่นนะหุ่นนะหุ่นนะ นี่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 กุ้ง
อยู่ในใบไผ่อยู่ในใบไผ่
นี่นี่นี่
มันซอนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง
โอเคหาแนวอันนี้กล้อง
แนวค้ำกล้องให้พี่น้องเบิ่งชัด
ไปอยู่กับกล้องของกันน้ำเนาะ
นะนะฮัน
นี่เห็นวะเห็นนะ
พี่น้อง
มา ซอยกันเลือก
โอ้ตัวใหญ่ พี่น้อง
ไปที่เดือ
ใส่งามขนาด
มันมาเข้าไปอยู่ในเจ ดางแบบนี้ อยากมือใดมาบัดนี้
ดูหวังหากินแล้ว
มากินยกขึ้นเนี่ย
จ้ะเดี๋ยวได้ประเคน เอาปลาออกจากอันนี้ก่อน กินไปเชื่อ
โดดคืนหลัง โดดไปเป็นน้ำพี่น้องกุ้ง
ตัวงามดีกุ้ง
ใส่นี่กุ้ง
ตัวใสใส คุณเนาะอยู่มุมนี่
โอเคอย่าทำแบบนั้นเสียว
ลมพัดกองของบ่
บ่แม่นดอก มันบ่แน่นไปขี้ตม เห็นไหมวะนี่
เห็นนะจ้า
พี่น้อง กุ้ง ตัวงามอยู่ดิ
ตาน้อย
โอ้ยแต่มันอยากโดดเนาะ
ปล่อย
นะ
ลักออกมาแล้ว โอ้โอ้โอ้
<laughs> โดดดองแดงดองแดงอยู่นะจับซอยกัน
โอ้โอ้
อยากเลือกสองมือผัดคาจับอีกมือนึงเนาะ
จ้า
นะรักทะเลเนี่ยคุณ กุ้ง ได้บักหลายแล้วพี่น้องครึ่งถังละ
หลายดี3 บาทคุ้มค่า
เนี่ยกินหลายคน ดีละน้องมาตุ่มโฮมกินอย่างกระแซบ
ก้อย
ก้อย
เจียวโอ้ย
เมนูบ้านเฮาก้อย ตำเจียว
ปลาน้อยปล่อย นี่เขายังไม่ได้เขี่ยใต้หอยด้วยนี่พี่น้องเก็บข้างนอกก่อน เดี๋ยวถ้าเขี่ยเพิ่นก็
เก็บข้างบนฉันดอก
เต้นต้องเด้งต้องเด้งหมดเลยนี่
อยู่ใต้หอยนี่ฮะเนาะ
จ้ะ ยุ่มมาเลย ยุ่มมาเลย
กุ้งหลายอีเดน้อง เด้ เริ่มเคลียร์ละ เด้
ขาวจ้าเลยเขี่ยเลย
หอยก็อ้วนอ้วนอ่อนซอน น้องเบิ่งแนวใดว่าหอยอ้วนเขาเบิ่งฝามันนี่ นี่กดบลงแบบนี้ถึงข้างบนแบบนี้อ้วนแต่ถ้าเอามือกดแบบนี้เลยมันบุบลงไปแบบลึกๆน่ะจ่อยแบบนั้นนะ
บุ๊บ
แสดงว่าช่วงนี้หอยอ้วนทั้งหนอง
ข้างหนองเนาะ
มันจะมีเดือนแรมเดือนมืดเดือนแจ้ง
หอยไข่หอยอย่าง
หอยมันสิ อ้วนมันสิจ่อยแบบแม่น จักเดือนอย่างสักอย่างนะมันสิจ่อย เดือนแจ้งเดือนอย่างเดือนแรมอุ้ย
โอ้อยู่ทางล่าง
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้
แม่นความเอาเคน ข้างล่างแห้งหลาย
ข้างล่างทั้งหลาย
พี่น้องถามมามีปิงอยู่บ่บ่เคน
บ่มีพี่น้องภาคใต้นี่ ภาคใต้นี่หายาก
อำเภอที่บ่เคนอยู่นี่ค่ะ
บ่มี
บ่มี
บ่มีสมัยก่อนอาจจะมีแต่ผมไม่เคยเห็นเลย
บ่เห็น
ไม่เห็นเลย
ตั้งแต่มาอยู่นี่แต่ว่าที่อื่นเขามีได้ภาคใต้กันเนาะ
มี ทางสุราษฎร์ทาง โอ้มีอยู่แต่ทางที่เบาเคนดีอย่างไม่มี เบาเคนละสนุกหาอยู่หากิน มีปิงเบาเคนบ่เอาเด้อ ย่านพี่น้อง
กับน้ำคันนึงพี่น้อง
ย่าน
น้ำคันกับปิงย่านอะไรกว่ากัน
โอ้ยมืดสองน้ำคันนี่ก็ย่านพี่น้อง ไปถึกมาเทื่อนึงแล้วลาบ
ยังบ่เซาอยู่ <laughs> ยังนอนเกาคุกจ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 กอยู่แต่ละมือสติ๊กให้
ยังบ่เซาอยู่
แล้วคนพอรับพอฝันอยู่เลยนอนเกายอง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 อยู่
คันนี่ดีเนาะ
นอนพอนอนคันเกาผัดซูนหมูวันนี้
สั่นเบิด
สั่นเบิด ปลุกกัน
คาราไมายมดสองขวดยาแก้แพ้มด
แถง
เป็นเพลงยังบ่เซาอยู่ บ่เซาเลยพี่น้องว่าลงน้ำบ่อยู่บ่เซาเนาะ
ก็มีส่วน บ่ลงก็บ่ได้กินพี่น้อง เนาะโอเคเนาะ
จ้า
หาอยู่หากินก็รู้ ว่า คันแน่นอนโดยเฉพาะน้องนี่บ่เคนลงยำใด ตะกี้ก็บ่คันตั้งแต่ไปลงหนองน้ำคันเลย มักคัน
มาคัน
มันก็อาจจะมีส่วนมันไปสะกิดของเดิม
ยังบ่เศร้าเด้ โอ้เก็บเพิ่นนี่ดีพี่น้อง
วาย บักหลายหนึ่ง
อ๋อมาช่วยเก็บแน่
อย่าโดดอย่าโดด เก็บอย่างเดียวก็ยังเก็บหอยได้บัดนี้
อันสอนตัวเพิ่นใส
หอยนี่สิบ่เก็บให้พี่น้องเบิ่งดอก สิเลือกเอาแต่ตัวอ้วนๆเนาะบ่เก็บเนาะ
จ้า
หรือสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งเลย
เก็บก็ได้
ก็ได้ฮะ ให้พี่น้องซอยเลือก
บุ้ยเปิดขึ้นดอกนี่ เพิ่นอยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง โดนหอยทับ
ถึงหอยทับ
หอยทับ
เป็นมุกนี่ มามุกเอาไปลงประดงประเดก
หยุมมาเลยได้นี่ หยุมหรือขยุ่ม ใส่สารเลยหยุม
คนอีสานยังบ่เว้าบางเทื่อคำนี้บ่เคนเอ้ยหยุมนี่ค่ะ
หยุมเอาเลย
บ่เป็นกระเทินแล้วพี่น้องนะคะ
เอิ้นขยุ่มนะ
นครพนมเว้าคือจังพี่น้องฝั่งพุ่นพี่น้องฝั่งลาว เพราะว่าอยู่ บ้านสติ๊กอยู่ใกล้เนาะ
จ้ะ
พี่น้องหลายคนคอมเมนต์ว่าสติ๊กเว้าคือจังพี่น้องฝั่งลาวเลยว่ะ
เขาเอิ้นหยัง
สำเนียง
เว้าญ้อบ่แม่นเด้เนาะเขาเอิ้นหยัง
จัก ว่า
ภาษาบ้านสติ๊ก
สำเนียงยังไม่รู้ กะเลิง
กะลึง
ภาษากะเลิงเพิ่นว่า ติดลาวบ้านสติ๊กนครพนม แต่ปู่ย่าตายายตะกี้เพิ่นอพยพมา เป็นพี่น้องทางฝั่งพุ่นเด้ซะ ได้สำเนียงนี้
สำเนียงนี้
ถัดไปหันอีกบุกี่หมู่บ้านหันเป็นอีกสำเนียงนึง
สำเนียงบ่คือกัน
ห่างกันแค่บุกี่กิโลนี่เป็นอีกสำเนียงนึง
เก็บมันกันอ่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งนำ คลิปนี้แหละนะพี่น้อง หยิบเอาหยิบเอาอยู่ มันหลาย มันข้างล่างข้างหลายได้นี่พี่น้องนั่นดินั่นดินั่นดิ
โดดอยู่
นั่นดิ
ป๊าด ครึ่งถังเลย
แต่ละบาท3 บาทคุ้มค่า
แห้งล่างแห้งได้หลายได้พี่น้อง
แม่นแห้งค่ำแห้งเพิ่นเริ่มขึ้นเขาว่าอากาศ
อากาศเย็น
เย็น
และเรากวน
เราควร
คือ เพิ่นจะขึ้นจากต้มแบบนี้ค่ะเรากวนคือแบบนี้แหละเฮาสิลากไปลากมาแบบนี้ค่ะเนาะ
จ้ะ
มันงอมถ้าเป็นบ้านภาษาสติ๊กบ้านสติ๊กเอิ้นค่ะมันแห้งขึ้น
มันงอม
แห้งลากแห้งขึ้น
มันงอมหรือมันเหงา
<laughs> เฮาย่างไปย่างมาหลายรอบมันแห้งขึ้น กุ้งนี่ค่ะ กับตอนแรงนำเลยจ้ะอากาศ
โอ้โหข้างล่างนี่ ดงเด้งดงเด้งนี่ติ๊ก จะไปมืด ลากมาเลย
บูเบิดเกิดสาดลงน้ำอีกคือเก่า
น่ะ
ตัวใดน้อยแหงกะ
มันเอาช้อนนี่แหละ
อ่อนซอน
ออนซอน ออนชอน
ซอน เสียงออกโซโซ่
ได้แล้วแบบเคน ออนชอนเนาะได้
มันจะชอนได้เลย ออกเสียงชอชิงก็แล้ว ออกเสียงโซโซ่โซโซ่ว้าวดู
แต่สำเนียงอะเนาะ
ว้าว คนอีสานตอนสาวติ๊กหัดเรียนป.1 หันชอช้างนี่ว่ายากที่สุดเลยซอช้างว่าชอช้างครูบอกซอช้าง กับอีกอย่างนะอีกคำหนึ่งค่ะควบกล้ำด้วย ไม่กวาด เออ ไม่กวดว่ะพวกนี้อะไรก็ไม่กวด ขวางเหมือนขวงว่ะ ออกยากเลย โอเคนี่ยากบอกภาษาอีสาน
ไม่ยากเลยว่าถือว่าผิด
<laughs> กระเทินอยู่นี่เลยเนาะ พอ สิเก็บเอาหอยแบบนี้
เอาครับ
เนี่ย เนาะมีอีกอยู่บ่ พี่น้อง พุ่นนะ จักหน่อยจักหลายพุ่นนะ กุ้งล้วนๆเด้อ
กุ้งล้วนๆตัวงาม
พุ่นนะ โอ้กุ้ง
ได้แนวกินแรงแล้ว
ใส่นี้เลย
นี่สิ
เก็บหอย
เลือกหอยเมื่อนำ เอาสิ
ปดสาวติ๊กว่าปดไม้แล้วเอาใส่นี่ ใส่ถุงแง่งเขานี่หอยฮะบัดนี้เขาห่อใส่นี่เมื่อเลยบอกเคนเอ้ย
จ้ะเลือกก่อน
มา
จ้ะ เดี๋ยวเลือกเอาตัวงามพี่น้อง
มาเลือกนำกันพี่น้อง
เลือกเอาได้ส่วนหนึ่งเลย
เอาไปล้างก่อนบ่นี้
ล้างก่อนก็ได้
โคนน้ำก่อน
หอยที่เราได้มา เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆตัวน้อยเราก็จะปล่อยลงน้ำคือเก่าโอ้ยอ้วนขนาด
อยู่ใกล้น้ำเนาะ
น้ำ เอารุ่นนี่ มาแล้วเก็บมือเลยไปขังไว้
คัดไส้เลย
คัดไส้ตัวงามๆนะ ไปคั่ว
หัวจีต้มหุ่งเนาะ
จ้า คั่วไปแกงหลายปานนี้ เก็บไปไว้ทำได้หลายเมนูเลย
พี่น้องหอย ตัวใดน้อยแห้งเขากวาดลง
จ้ะเดี๋ยวเลือกเอาตัวใหญ่ก่อนพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องเลือกเอาแล้วเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ้หลายเลยเลยจ้ะผู้
หลาย
คัดไส้เอาพี่น้อง
ได้เลือกเอาที่ก็ลงน้ำเลย
มา
กวาดลงน้ำไปเลย
เห็นไหมเนี่ย
เห็นยังไงครับไปเอาอีก เอาขึ้นลงน้ำเอาไว้ได้มากินต่อ มันน้ำแห้งเผื่อเพิ่นเข้าไงอีก ได้มาเก็บ
บ่เข้าเฮาก็ได้มาเก็บกินเรื่อยๆเนาะ
เนาะจ้าตัวน้อยๆได้ของอยากของกินแล้วพี่น้องสองอย่างเลยสองอย่างสามอย่างโอ้ยตะเวนลัดแรงสวย
จะมืดแล้ว
สีแดงเลย ท้องฟ้าสีแดงนะพี่น้อง ไกลๆผม แม่นาคตากผ้าอ้อมเพิ่นว่า
แนวอย่างเรากินเฮากันจักหอยจักกุ้ง จักปลา นี่ ได้หลายเด้อกุ้งก็มีตัวงามๆอีดี
งามมีดีกุ้ง
อยู่
ได้หลาย
หมดเลยนี่
ได้ของยากของกินแล้วเดี๋ยวนี้เราก็สิพากันเมื่อละครับ
จ้า
หอยก็ได้ตั้งหลาย
หลายหอยค่ะ
ต้มเมื่อเลย
วัง2 โลหรือ3 โลไปเลยนี่ บอก
<laughs> พี่น้อง
กล้องลงน้ำ
พี่น้องหงายท้องนำนะ ปิ้วเลย
ขาสีฟ้าเห็นท้องฟ้าเลย
เห็นท้องฟ้าเลยพี่น้องตกใจเบิด เอาเนาะครับเนาะ
จ้า
อันนี้ก็จะพากันเมื่อละครับ
ร่างแข้งร่างขากับเมื่อเลยเนาะ
ครับผมคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มันหมาน
มือ